ค่ะสำหรับใบนี้ก็จะเป็น tote นะคะ ตัวตรงนี้เขาจะเป็นลาย C นะคะ สีคาราเมล ส่วนหูเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ ตัวป้าย tag เขาก็เป็นสีเหลืองนะ ก็ อะไหล่เขาจะเป็นสีดำรมควันนะคะ ก็ใครชอบรุ่นนี้ก็สามารถสั่งหรือสอบถามเพิ่มเติมได้นะ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้ดูก่อนละกันเดี๋ยวลืม ขนาดของเขานะคะ นุ่นวัดจากปากกระเป๋าของเขานะ ประมาณ 16 นิ้วนะคะ ประมาณ 16 นิ้ว เอาติด นี่นะคะ ประมาณ 16 นิ้วนะคะ นะ แล้วก็ความสูงของเขานะคะ ประมาณ 11 นิ้วนะคะ โดยประมาณ ตัวฐานกระเป๋าเขา ประมาณ 5 นิ้ว 5 นิ้วนิดๆนะคะ เกือบๆ 5 นิ้วครึ่งนะ ก็ใบนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน ด้านในเขาก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองแล้วก็ มีเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ มีช่องแบ่งให้นะคะ 2 ช่องนะคะ เป็นช่องแบ่งแยก แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องซิปนะคะ ก็ใบนี้ก็หมดไม่มีอะไรนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นช่องซิปนะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูนะคะ สะพายแล้วก็ประมาณนี้นะ หูเหลืองนะคะ ก็ใครถูกโฉลกกับสีเหลืองก็ใบนี้ก็ได้นะ ข้างในเหลืองเหลืองเลยค่ะ นี่นะคะ